เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะลูกค้าผมจะพามารีวิวรถในคลาส 200cc เข้าใหม่ 1 ลำเนี่ยเป็นเจ้า GPX DEMON GR 200R ตัว DACORSA 2 นั่นเองครับลูกค้านะ คันนี้รถสวยมากๆเลยนะฮะรถก็เดิมๆเลยนะฮะอย่างแรกเลยครับลูกค้าชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีเทาสวยๆแบบนี้นะครับผมตัดด้วยโครงแดงนะฮะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 200cc ครับลูกค้าเป็นระบบหัวฉีดมาให้เรียบร้อยนะลูกค้าดูได้เลยนะห้องเครื่องนี่คือแบบว่าผมเก็บมาให้ละเอียดเรียบร้อยเลยนะครับใสๆกริบๆเลยท่อได้มาเป็นท่อเดิมจากโรงงานนะครับผมนะคันนี้ภาษี 69 เลยครับลูกค้าชิวหน้าแต่งมาให้นะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวหน้าแต่งมาให้มาพร้อมกับไฟหน้า LED ครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานเลยโดยรวมรถสวยมากๆครับชุดสีนี้ผมให้ 90% เลยนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างครับลูกค้าตามการใช้งานนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะครับแต่สภาพโดยรวมลูกค้าผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังกับเจ้าคันนี้แน่นอนเครื่องยนต์ฝั่งนี้สวยใสครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะ จอหน้าปัดนี่คือสวยมากๆเลยครับผมเลขไมล์เจ้านี้อยู่ที่ 20,000 โลครับผม สตาร์ทง่ายๆเลยนะฮะชึ่งเดียวติดเลยครับผมโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบเลยท้ายได้เป็นท้ายเดิมนะฮะดูได้เลยนะท้ายสวยๆเท่ๆเลยนะฮะใครที่แบบว่ามองหา GR 200 ขับขี่นะตอนนี้ทางร้านมีให้เลือกไม่เยอะนะมีให้เลือกแค่4คันหมดแล้วหมดเลยนะครับลูกค้าช้าหมดอดแน่นอนนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะครับเจ้าคันนี้นะลูกค้ามีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะครับหากใครสนใจนะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ